ก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนก็ได้นะครับว่าสเปคเป็นแบบไหนเนาะนะฮะตัวที่ผมถือก็คือจะเป็นตัว GT 30 Pro นะครับเนี่ยฮะ CPU เป็น Dimensity 7400 นั่นเองนะครับ นะฮะความจุเป็นแบบ 256 นะครับตัวนี้ นะครับความจุ 256 นะครับ RAM เนี่ยเป็น RAM 8 นะครับแล้วมี RAM Turbo ให้อีกเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะสามารถขยายในตัวได้อีกนะครับ สูงสุดเนี่ยได้ถึงอีก 8 เลยนะครับ เท่ากับว่าเป็น 16 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวกล้องบ้างนะฮะ กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องคู่นะครับ 64 ล้านบวก 8 ล้านเนาะเนี่ยฮะ แล้วก็พร้อมตัวแฟลชตัวหนึ่งนะครับ นะครับ นะฮะ ส่วนกล้องด้านหน้านะครับความละเอียด 13 ล้านเป็นแบบติ่งเจาะรูเนาะนี่ครับกล้องหน้า 13 ล้านแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์ นะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ย 1224 คูณ 2720 นะครับผม นะฮะ Android 15 นะครับผมรออัปเดตเป็น 16 นะ ตัวนี้รันอยู่บนตัว XOS 15.1.2 นั่นเองนะครับผม นะฮะแล้วก็ refresh rate อย่างที่บอก 144 Hz เนาะเป็นจอแฟลชนะครับจอไม่โค้งเห็นไหมฮะ ก็คือข้อดีติดฟิล์มง่ายว่างั้นเถอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจก Gorilla Glass รุ่นใหม่แล้วนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นเร่งเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับ นี่ฮะดีไซน์แบบสไตล์ gaming phone เลยนะฮะตัวนี้รู้สึกจะมีสีดำด้วยนะ นะฮะเท่าที่ผมเห็นแวบๆจะเป็นสีดำนะ เอามาแนะนำเพื่อนๆเนาะเนี่ยครับ โหมดการใช้งานไม่ยากนะครับเนี่ยฮะ ทั่วไปเนาะมี Infinix AI นะครับ Wallpaper การปรับความสว่างจอเห็นไหมครับเดี๋ยวผมค่อยๆเข้าให้เพื่อนๆดูเนาะ นะครับเราเลือกเซตได้นะครับ Refresh rate เดี๋ยวไม่เชื่ออีกนะครับ เราเลือกปรับได้เห็นไหมฮะ อัตโนมัติ 60 Hz ถึง 144 Hz เห็นไหมฮะเราปรับสไตล์หน้าจอได้นะครับ นี่ฮะปรับแต่งได้หลากหลายเลยส่วนตัวก็ชอบใน Infinix ถือว่าคุ้มมากๆเนาะแล้วก็ชนคู่แข่งได้สบายเลยนะครับ นะแบรนด์จีนด้วยกันเนาะ นะครับ แถบสถานะการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยครับ การใช้งานง่ายๆเลยเนาะ นะฮะการส่วนตัวจัดการการส่วนตัวเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับ นะครับ xCloud ต่างๆเนาะนะฮะล็อกแอปทำได้หมดนะครับ นะครับ ฟังก์ชันพิเศษก็มีเนี่ยครับ Dynamic Button ต่างๆเนาะหน้าต่างลอยนะครับ เปิด2จอเนี่ยครับมีให้ครบเลยนะครับเพื่อนโหมดเกมก็เหมาะเลยเนี่ยฮะ Infinix ก็ ตัวนี้ก็คือถือว่าเล่นเกมก็ได้สบายเลยนะฮะนะฮะ เนาะนะครับ โหมดเด็กก็มีนะครับผมเนี่ยฮะเอามาให้ดูนะครับผมเปิดโหมดให้ดูก่อนเนาะ นะครับสไตล์ Infinix เนาะ ก็คาดว่าน่าจะได้อัพเป็น 16 เร็วๆนี้นะฮะต้องรอทางแบรนด์ปล่อยมาอีกทีหนึ่ง เป็นจอ AMOLED นะครับผมนะฮะตัวนี้ นะชิปเซ็ตก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ นะฮะ ตัวที่ผมถือก็อย่างที่บอกเป็น GT 30 เนาะ นะครับเป็น GT 30 นั่นเองนะครับผม นะครับส่วนตัว Pro เนี่ยนะฮะมันมี2ตัวเนาะเดี๋ยวผมให้ดูสเปคก่อน นะครับ 8,499 กับ 12,900 กับ 9,900 นะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ ถ้าตัว GT Pro เนี่ย มันจะใช้เป็นชิปตัว Dimensity 8350 ซึ่ง CPU รู้สึกจะแรงกว่านะครับ แล้วเขาบอกว่ารองรับในการเล่นเกมเนี่ยสูงถึง 120 เฟรมทีเดียวนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ รวดเร็วแม่นยำเนี่ยครับ มีฟีเจอร์ในการเล่นเกมโดยจอ 1.5K นะฮะ สูงถึง 144 Hz อย่างที่บอกเนาะรองรับในเรื่องของผ่านมาตรฐาน TUV Rheinland ด้วยนะครับ เอามาสรุปให้ 2 ตัวเลยว่างั้นเถอะ ทั้ง GT 30 และ GT 30 Pro นะครับเนาะตัวนี้จะมีสี Silver กับสีดำนั่นเองนะครับ นี่ฮะสรุปง่ายๆเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูนิดนึง 64 ล้านพิกเซล นะฮะ กล้องนะฮะมีอะไรมั่งโหมดกล้องเนาะ เนี่ยครับมีถ่าย Vlog ด้วยนะ นี่ครับบางคนเอาไปทำโซเชียลมีเดียนะครับถ่าย Vlog เลือกได้เลยเนาะ วิดีโอนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่าวิดีโอได้เท่าไหร่นะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง วิดีโอก็ได้เริ่มต้นนะครับ720 1080นะครับเนี่ยฮะได้ถึง 4K เลยเนี่ยครับ นี่ ได้ถึง 4K นะครับนะฮะ มี AI Camera นะครับผมนะฮะ Portrait หน้าชัดหลังเบลอมีการปรับต่างๆเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของโหมด ประสิทธิภาพในการถ่ายกลางคืนก็คือ Night Mode นั่นแหละนะครับแล้วมีเพิ่มเติมเนาะวิดีโอคู่นะฮะ นะฮะผมชอบกล้อง Infinix นะผมว่ามันไม่หลอกดีนะครับส่วนตัวชอบเนาะ นะฮะเท่าที่ลองเล่นมาผมก็ชอบ Infinix นะ Slow Motion โหมดมืออาชีพเนี่ยครับ มีครบเลยนะฮะถ่ายเอกสารเนี่ยครับตัวนี้สำคัญเลยเนาะ ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะครับตัวนี้เขามีให้เลยเนาะเดี๋ยวลอง test กล้องหน้านิดหนึ่ง นี่นะครับ เนี่ยกล้องหน้าผมชอบสไตล์ Infinix ไม่หลอกเลยนะ นี่ฮะกล้องไม่หลอกนะ นี่ครับ มีถ่าย Portrait เนี่ยฮะเราเลือกได้เลยนะครับหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดเราปรับได้ด้วยนะครับ เนาะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ Infinix ใช้งานง่ายเนาะ บางคนกลัวว่าแบรนด์จะใช้งานยากนะครับส่วนตัวผมว่าใช้งานง่ายนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเห็นไหมเพื่อนๆใช้งานง่ายเลย เห็นไหมฮะ ทัชดีเลยแล้วก็ CPU performance เลยแล้วก็เล่นเกมได้ถึง120 เฟรมอย่างที่บอก RoV PUBG สบายตัวนี้เนาะ นะครับ แล้วแบตเตอรี่ก็จุกๆเลย 5,500 มิลลิแอมเนาะ นะครับเครื่องไม่ร้อนนะฮะดีกว่าฝั่ง Snapdragon โดยพูดตรงๆ Snapdragon ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับแต่ว่าข้อเสียคือทำให้เครื่องร้อนนะ กินทรัพยากรเยอะกว่านะครับ เนาะ แต่ชิปตัวใหม่ของฝั่งตัว MediaTek เนี่ยเขาทำได้ดีเลยนะครับผม นะครับทำให้เครื่องไม่ร้อนแล้วก็ประหยัดพลังงานขึ้นนะครับ นี่ฮะทัชสกรีนดีเนาะสวย นะครับก็ประมาณนี้เนาะผมไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนะฮะเอามาพรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ ว่าการออกแบบดีไซน์เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตามคอนเซปต์ผมเนาะ ผมจะไม่ได้เล่นเกมจ๋าอะไรนะนี่ฮะ ตัว Pro อยู่ฝั่งนี้นะฮะนี่มาละนี่8350 Ultimate นั่นเองนะครับนี่นะตัว Pro นะ ขออภัยเพื่อนกี้ไม่ได้ให้ดูนะครับ เนาะพอดีบูธเราเพิ่งมาลงนะครับนี่ครับ ก็ดูเผินๆแทบไม่ต่างกันนะเนี่ยครับ นะฮะดูเผินไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันเด๊ะเลยเนาะ ดูไม่ออกเลยทีเดียว นะครับ หลักๆก็ต่างกัน CPU เนาะอย่างที่บอกนะครับ นะหลักๆต่าง CPU แล้วราคาเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับ เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นถ้าเป็น GT เนี่ยมันจะ 8,400 GT 30 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยเริ่มที่ต้นที่ 9,900 กับ 12,900 นะครับ แตกต่างกันเรื่องความจุเพราะนั่นเอง256กับ512เนาะ นะครับประมาณนี้เนาะผมมาอัปเดตให้แล้วนะครับสำหรับ Infinix นะท่านไหนเป็นแฟน Infinix ก็ จัดได้เลยนะครับผมนะฮะแวะไปแวะมาแถวสะพานใหม่ก็แวะมาที่ True Shop Lotus หลักสี่เรามีเครื่องจำหน่ายเลยนะครับ เนาะนะฮะแวะเข้ามาทักทายก็ได้นะครับก็ คลิปหน้าดูว่าผมจะลงเป็นตัวไหนให้เพื่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปสวัสดีครับ